นี้มาดูข้อต่อไปนะคะ ข้อที่ 11นะคะ ข้อที่ 11 หน้าที่ 8 ข้อใดใช้ภาษาไม่เหมาะสมในจดหมายขอบคุณนะคะ คุณครูบอกแล้วว่าจดหมายขอบคุณคืออะไร จดหมายขอบคุณ เวลาเพื่อนหรือใครทำอะไรให้นะคะ ในสมัยก่อนที่เราไม่มีโซเชียลเนี่ย เราก็จะเขียนเป็นจดหมายนะคะ แล้วจดหมายก็ยังใช้อยู่จนถึงปัจจุบันนะคะ การเขียนในจดหมายนะคะ มันจะแสดงความรู้สึกที่ ดีมากนะคะ เราจะพูดเวลาคนอ่านเนี่ย เขาจะเกิดความรู้สึกโอ้ยประทับใจที่เราอ่านทีนี้ดูนะคะ เขาบอกว่า ข้อใด ใช้ภาษาไม่เหมาะสมนะคะ ไม่เหมาะสมนะ เวลาเด็กๆนักเรียนทำข้อสอบ นักเรียนต้องดูว่าเขาถามว่า ปฏิเสธหรือถามให้ตอบข้อที่ถูกจริงๆนะ เราต้องดูนะคะ นักเรียนชอบพลาดนะคะไม่ดูว่าเขาถามว่าอย่างไรทีนี้คำตอบ ข้อที่1เขาบอกว่า ไม่ใช่ขอโทษเขามีข้อความมาให้นะคะเขามีข้อความมาให้ว่าเด็กหญิงน้ำส้มได้รับทุนการศึกษาจากผู้ใจบุญ คนหนึ่งจึงเขียนจดหมายไปขอบคุณผู้ใจบุญคนนั้นนะคะ เด็กหญิงน้ำส้มนะคะ เขียนจดหมายไปขอบคุณผู้ใจบุญ ข้อความที่ ใจบุญควรจะเขียนน่ะ นะคะ ควรจะเขียน เป็นอย่างไรเรานึกออกนะ เขียนให้ดี แต่ข้อความอย่างไรที่เขียนแล้วไม่ถูกต้อง นะคะ เขียนแล้วไม่ถูกต้องฟังแล้ว ไม่ดีนะคะ ฟังแล้วมันไม่ค่อยดีเท่าที่ควรดูข้อที่1หนูเขียนจดหมายเพื่อขอบพระคุณ ท่าน คำว่าขอบพระคุณนะคะคำว่าขอบพระคุณใช้กับผู้ที่อาวุโสกว่า เช่นเราจะขอบคุณคุณครูนะคะ ถ้าที่ถูกแล้วเราต้องบอกขอบพระคุณค่ะคุณครู อันนั้นคือเขาเป็นผู้อาวุโสมากกว่าเรานะคะ ต้องเขียนว่าขอบพระคุณนะคะ แล้วสรรพนามที่ใช้นะคะ เราต้องใช้คำว่าท่านนะ ที่มีจิตนะคะ ที่มีจิต อะไรคือเมตตามอบทุนการศึกษาแก่หนูนะคะ คำว่าหนูเนี่ยเราอนุโลมได้เพราะฟังแล้วน่ารักนะคะ ต่อไปข้อที่2หนูจะตั้งใจเรียนและใช้ทุนอย่างประหยัดและคุ้มค่าตามความประสงค์ของท่าน ข้อที่3 หากมีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่หนูจะตอบแทนท่านได้ หนูจะทำด้วยความยินดีและเต็มใจ ข้อสุดท้าย ข้อ 4 สุดท้ายนี้หนูหวังว่าในปีการศึกษาหน้า ท่านจะให้ทุนการศึกษาแก่หนูอีกเป็นยังไงคะพอหนูอ่านหนูลองอ่านเองอีกสักทีหนึ่งแล้วพิจารณา ข้อ 1นะคะคำตอบข้อ 1หนูว่า ถูกไหมคะ หนูเขียนจดหมายมาเพื่อขอบพระคุณอันนี้เป็นข้อความที่เป็นยังไงคะ ถูกต้องค่ะเราต้องเขียนแบบนี้เมื่อเราต้องการขอบคุณ ต่อไปข้อที่2หนูจะตั้งใจเรียนนี่ เราบอกนะคะเราบอก สิ่งที่ดีสิ่งที่เราทำและสิ่งที่ท่านให้เรามาเนี่ยแสดงว่าต่อไปเราจะต้องตั้งใจเรียนและใช้ทุนอย่างประหยัดและคุ้มค่า ตามความประสงค์ของท่านเขาให้มาเพื่อทุนการศึกษาเพราะฉะนั้นเราไม่มีนะคะเราก็ต้องใช้อย่างประหยัดถูกไหมคะ ข้อที่3หากมีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่หนูจะตอบแทนท่านได้ หนูจะทำด้วยความยินดีและ เต็มใจ ข้อที่4สุดท้ายนี้หนูหวังว่าในปีการศึกษาหน้า ท่านจะให้ทุนการศึกษาแก่หนูอีกข้อนี้ไม่ต้องอธิบายมากหนูตอบว่าอะไรคะลูก นะ ข้อไหนถูกคะ ข้อ1ข้อ2ข้อ3เป็นข้อความที่ดีหมดแล้วนะคะเขียนถูกต้องเป็นจดหมายขอบคุณ นะคะแต่พอมาข้อที่4แสดงความอยากได้นะคะเป็นข้อที่เป็นคำตอบที่ไม่ถูกต้องนะคะ สรุปว่าข้อที่4เป็นคำตอบที่ ถูก ต้องนะคะ